แม่ทัพภาคที่สองในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สองพร้อมคณะยังเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ไปติดตามสถานการณ์พื้นที่เสี่ยงเกิดอุทกภัยในพื้นที่อำเภอด่านขุนทดอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาพื้นที่เขตอำเภอบำเหน็จนรงค์ทรัพย์ใหญ่เทพสถิตจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิพร้อมรับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำในพื้นที่ดังกล่าวและพบปะสอบถามปัญหาความเดือดร้อนมอบน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วม จากนั้นแม่ทัพภาคที่สองขึ้นเฮลิคอปเตอร์จากอำเภอด่านขุนทดสำรวจเส้นทางน้ำไหลเพื่อประเมินสถานการณ์น้ำที่ลำเชียงไกรล่างตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยโดยหารือเตรียมความพร้อมรับมวลน้ำจำนวนมากที่จะไหลมาจากอำเภอด่านขุนทดไปลงที่ลำเชียงไกรล่าง ซึ่งในบริเวณเขื่อนลำเชียงไกรล่างนี้ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างประตูระบายน้ำที่ยังไม่แล้วเสร็จ หากมีมวลน้ำจำนวนมากไหลลงมาก็จะไหลผ่านจุดที่มีการก่อสร้างและอาจไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนรวมทั้งพื้นที่ทางการเกษตร แม่ทัพภาคที่สองได้วางแผนพร้อมสั่งการให้หน่วยทหารติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างทันท่วงที
ด้านชาวบ้านนะครับทางอำเภอนะครับ กับทางหน่วยทหารนะครับแล้วก็ ทางเทศบาลก็ได้เข้าไปดูแลชาวบ้านในช่วงนี้ครับซึ่งก็ไม่มากนะครับน้ำช่วงเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะลดลงไปเรื่อยอย่างวันนี้ลดลงไปประมาณฟุตหนึ่งแล้ว นะครับเดี๋ยวทางชลประทานก็จะเร่งเร่งระบายไป
จากนั้นแม่ทัพภาคที่สองได้ขึ้นบินสำรวจเส้นทางมวลน้ำทางอากาศยานจากอำเภอโนนไทยไปจนถึงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นจุดรับน้ำจุดสุดท้ายก่อนที่น้ำจะไหลลงลำน้ำมูลเข้าสู่พื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์พบว่าน้ำในลำน้ำมูลยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งกองทัพภาคที่สองพร้อมที่จะนำศักยภาพที่มีเข้าช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถ